เอามากันเร็ว เอามากันเร็ว มากันเร็ว มา มา มาทีนี้ มื้อกลางวันจ้ะ มื้อกลางวัน วันนี้เรามากิน somtam กันอีกแล้วเหมือนเดิม วันนี้มีปลาหมึกนะคะ แล้วก็มีตับไก่ ตับไก่ย่าง โอ้ย เหนื่อย กระหืดกระหอบมาก มาลุยกันเลย กว่าจะได้กิน อุ้ย กว่าจะได้กินชาวครีเอเตอร์ทั้งหลาย มา มากินด้วยกัน มา somtam ทุกวันแหละแม่จ๋าเนี่ย วันนี้เอาหมึกวง หมึกวงเขาก็ หมึกอันนี้ <laughs> ที่เป็นวงๆ เนี่ย ไอตัวเขาเรียกว่าชื่อปลาหมึกอะไรไม่รู้นะ มันก็จะซอฟต์ๆ ลงมากว่าหมึกกระดองหน่อย หมึกกระดองเขาจะค่อนข้างใช้เวลาในการเคี้ยวเยอะหน่อยนะคะ แต่แม่จ๋าก็ยังชอบหมึกกระดองอยู่เหมือนเดิม <laughs> ตับ ตับไก่ย่าง จะเรียกย่างก็ได้ เรียกอบก็ได้ เพราะว่าใช้หม้ออบลมร้อนไร้น้ำมันน่ะนะคะ มา มากินด้วยกัน พี่น้อง พี่น้องทุกผู้ทุกคน ทั่วทุกมุมโลก ใครชอบกินแบบนี้ก็มา ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไป ไม่ว่ากัน วันนี้รสชาติแบบ แซ่บส่างเมาอะรสชาติแบบเนี้ย รสชาติแซ่บส่างเมามาก ไข่แห้งๆนี่รสชาติ somtam จานนี้เนี่ยช่วยได้ รส ผักชีก็ไปเล็มๆเอาจากต้นมัน มันแก่แล้ว ต้นสูงเท่าเอวแล้ว <laughs> ผักชีแม่จ๋า มันกินไม่ทัน ไปเล็มคือไปเล็มเอาใบ ต่ำๆของเขาอะใบที่แบบว่ามันแยกออกจากกิ่งแบบเนี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าตรงยอดๆนี้ก้านไม่ไหวแล้ว แข็ง จะเป็นดอกแล้วอะ อร่อย เลิศมาก ปากเริ่มพองแล้ว ปากพอง ปิดท้ายรายการค่ะ โอเค คลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ทุกคน แล้วเดี๋ยวยังไงนะคะ เรามากินด้วยกันใหม่ในคลิปหน้า เพราะว่าของแซ่บของอร่อยของนัว ช่องนี้เลยค่ะ คลิปนี้แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อน พบเจอกันใหม่นะคะ มีความสุขทุกท่านทุกคนค่ะ